สวัสดีค่ะพบกับเราในช่องพลายแซมสั้นขวัญเมืองนะคะ
ในลูกเฒ่าประกำตรวจประกันตรวจมาสุขตรวจมามีตรวจมาปลามาแก้ว มอในมอมามอมากมอเมามอจอมอเจียงกุบาเจียงกำลัวเจียงกำมาสดับมาเสดียงกำมามักมาจ่าตั้งประกำหลวงประกำสุประกำแสตั้งเจ้าที่เจ้าฐานตั้งเจ้าบ้านเจ้าเมืองเจ้าป่าเจ้าเขาเจ้าน้องของบึงเอ้ยเนี่ยเจอด้วยเนี่ย
นี่ก็เริ่มพิธีแล้วนะคะวันนี้
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ประดิษฐานอยู่ณหมองนี้ก็เชิญเด้อมาร่วมอนุโมทนาแสดงมุทิตาจิต
ตอนนี้อยู่ที่วัดโคกเครือนะคะ
มื้อนี้มางานอันหลวงปู่เพิ่นเด้มื้อนี้
อำเภ อมา
วันวัฒนมงคลอายุวัฒนมงคลนะครับ มันหวงเที่ยวมันเว้าไว้หลายมันเปล่าลิ้นมันสลับบ่ทัน
อยู่ที่กาฬสินธุ์นะคะ
เพิ่นว่าตำบลย่างตลาดติพี่เน้น
ตำบลอุ้มเม่า
ตำบลอุ้มเมา อำเภอยางตลาดแต่ว่าเพราะไงเรามาบอกว่าหันละว่าอำเภอย่างตลาดไอ้ตำบลย่างตลาดอำเภอย่างตลาดละว่าเรายางมาบอกอยู่นี่ว่างั้น
อำเภอยางตลาด
ตำบลอุ้มเมาติ
ตอนนี้ก็ทำพิธีด้วยกันนะคะสองเชือกนะคะ
ครับสมกับวายดีมาหอดแล้วคือจำเพิ่นว่าละพี่น้องเอ้ย
สองพ่อลูกนะคะ ควานสองพ่อลูกช้างก็สองพ่อลูกนะคะ
กาฬสินธุ์อินดำนำซุ่มปลากุมบ่อนคือแขแกงหางอุ้ยในน้ำมีปลาในน้ำมีข้าว อุดมสมบูรณ์
อุดมสมบูรณ์นะคะหมากไม้เยอะมาก
ผลหมากลากไม้นะครับทางนี้เพิ่นปลูกเองครับ บ่มีแนวอดบ่มีแนวอยากนะครับ
ส่วนช้างเราก็นนพ่อสีก็ยังคง
บ่มีแนวอดมีแต่แนวอยาก
ถูต้นไม้อยู่นะคะยังไม่หยุดนะคะ หลังจากที่อยู่กับที่นาน3 เดือน ก็เลยเอาให้เต็มที่นะได้ออกมาสักครั้ง ขวานด้วยขวานนนจะไปกินข้าวด้วยนะ
เออ
หันหีไปทางนาข้าวแล้วนะคะ
แต่กล้องจำกัดพุทธไหม
นั่นไป
พูดคุยกับแม่ที่ร้าน
เดี๋ยวสักพักเราเส้นเสร็จตอนบ่ายนะคะจะมีการแห่
ไปวิกลงแต่
เดี๋ยวเราก็จะตัดภาพไปที่ งานแห่เลยนะคะ
ครับจุงกะนะครับสวัสดีครับนะครับแฟนคลับ FC ทุกท่านนะครับวันนี้นะครับเบิ้งเด้อพี่น้องครับมื้อนี้บ่มีควรบังคับเลยครับนี่ ปล่อยไว้พอสอนลูกนะครับฝึกไว้หัดไว้นะครับจะได้ออกไปออกงาน จากสิไปออกงานใส่ดอกครับบ่ทันฮู้ตอนนี้กำลังหาอยู่ครับว่างานที่อยู่ทางไหน <laughs> กูกันก็ประกาศยกเลิกแล้วครับ
โอ้ยเลยแบบนั้นเลยครับตัวเดียว
ปีนี้ครูขันบ่ได้ไปด้วยครับเบิ่งเอาครับเนี่ยคือความอิสระนะครับของเขานะครับ ตอนนี้ก็เล่นต้นไม้อยู่ครับบรรยากาศดีดีครับมื้อนี้ครับ บรรยากาศดีครับ เพราะว่าบรรยากาศ อากาศดีนะครับฝนฟ้าคือสิตกนี่แหละครับ ก็นี่แหละครับ พอสอนลูกไว้นะครับ ว่ายามมีงานมีการก็ต้องเฮ็ดแบบนี้แล้วบ่ต้องเอาขวนไปเฮ็ดยากหรอกครับ บ่ยากครับบ่ยากนี่เห็นบ่ครับ ต่อไปบ่ต้องใส่ขวนขี้แล้วครับ ต่อไปบ่ต้องใส่ขวนขี้แล้วครับ ต่อไปสิปล่อยมีงานสิปล่อยไปแสดงเองเลย เห็นบ่ครับนี่ สอนไว้ฝึกไว้ครับว่า เนี่ย ต้องเฮ็ดแบบใดอย่างใดครับ
โอ้สวัสดีครับ นี่ครับได้แต่งไทยมากกว่า
แอนในอันนั้นไหนโอเคเดี๋ยวจะเฝ้าแป๊บนึง ใส่เบิ้งใส่ได้บ่ เอาละเด้อพี่น้องเบิ้งเอา ครับนี่เบิ้งเอาครับ ต้องสอนไว้ฝึกไว้ครับพี่น้อง จังซี่ล่ะครับ พอเป็นไก่ส้นลูก ก็ต้องฝึกลูกไว้ให้ส้นเก่งคือกัน อันนี้พอคือกันนี่ ฝึกไว้ฝึกไว้ ฝึกไว้หัดไว้นะครับบรรยากาศดีดีนะครับข้างทุ่งนาครับ นี่นะครับ เบิ่งเอาครับพี่น้อง ความน่าฮักของพ่อลูกนะครับ นี่เห็นบ่ครับ บ่ได้ไปเฮ็ดอีหยังกันนะนั่น อีกแล้ว ครับ สอนลูกไว้ หัดไว้ฝึกไว้ อยากเก่งมันต้องขยันซ้อมครับ ถ้าบ่เก่ง ถ้าบ่ซ้อมมันบ่เก่งเลย มันต้องขยันซ้อม เป็นสิล่ะครับเบิ่งเอาครับ โอ้เสียงดังโป๊กเลยครับพี่น้อง พุ่นนะเบิ่งเอาครับบ่ต้องใส่ขวดเลยครับ เห็นบ่ครับพี่น้องเห็นบ่ <laughs> ฝึกไว้หัดไว้ อย่าเฮ็ดกันแห้งเด้อเดี๋ยวง่ากระเด็นกี่ข้านเก็บ
ซ้อมมันตีนะ ซ้อมไม่ดีกว่า เวลาซ้อมดีกว่าครับ คนด้านข้างนะครับ
ฝึกไว้หัดไว้ ซ้อมไว้ว่าสิไปขุขันธ์ เพิ่นเลยยกเลิก เลยบ่ได้ไปซ้ำ ก็บอกว่าปีนี้ไม่มีขบวนแห่ครับ ปีนี้บ่มีขบวนแห่ครับพี่น้องครับ เพราะว่าโควิดยังบ่ทันซาอยู่เพิ่นว่า มันต้องรักษาระยะเพิ่นว่าจั่งซั้น ก็เลยปีนี้บ่มีขบวนครับ ก็เลยบ่ได้มีช้างนะครับ ปีนี้ครับ ยามเมื่อยก็ไปหากินหญ้า กินอาหารบำรุง ยามมีแฮงก็ดันต่อครับผม ครับ จุงกะนะครับ สวัสดีครับนะครับ แฟนคลับ FC ทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับ เบิ่งเด้อพี่น้องครับ มื้อนี้บ่มีควาญบังคับเลยครับนี่ ปล่อยไว้ พ่อสอนลูกนะครับ ฝึกไว้หัดไว้นะครับ สิได้ออกไปออกงาน จักสิไปออกงานไสดอกครับ บ่ทันฮู้ ตอนนี้กำลังหาอยู่ครับว่างานสิอยู่ทางไหน <laughs> ขุขันธ์ก็ประกาศยกเลิกแล้วครับ ปีนี้ขุขันธ์บ่ได้ไปเด้อครับ เบิ่งเอาครับ เนี่ยคือความอิสระนะครับของเขานะครับ ตอนนี้ก็เล่นต้นไม้อยู่ครับ บรรยากาศดีดีครับมื้อนี้ครับ บรรยากาศดีครับ เพราะว่าบรรยากาศ อากาศดีนะครับ ฝนฟ้าคือสิตกนี่แหละครับ ก็นี่แหละครับ พ่อสอนลูกไว้นะครับ ว่ายามมีงานมีการก็ต้องเฮ็ดแบบนี้แล้ว บ่ต้องเอาควาญไปเฮ็ดยากหรอกครับ บ่ยากครับ บ่ยาก นี่เห็นบ่ครับ ต่อไปบ่ต้องใส่ควาญขี่แล้วครับ ต่อไปบ่ต้องใส่ควาญขี่แล้วครับ ต่อไปสิปล่อย มีงานสิปล่อยไปแสดงเองเลย เห็นบ่ครับนี่ สอนไว้ ฝึกไว้ครับว่าเนี่ยต้องเฮ็ดแบบใดหยังจั่งใดครับ
โอ้ สวัสดีครับ นี่ครับ ได้แตงไทยมา
แอร์ในอันนั้นไหน โอเค เดี๋ยวจะเฝ้าแป๊บนึง ใส่เบิ่ง ใส่ได้บ่ ครับหลังจากที่แห่เสร็จแล้วนะครับพี่น้องตอนนี้ก็เป็นในช่วงที่พักเนาะ ครับเมื่อนี้ฝนก็ตกดีดีเลยครับ ไอ้อยู่แถวนี้ดินฟ้าอากาศเป็นเขาน้ำซ้ำป่าอุดมสมบูรณ์นะครับ อันนี้กินเขากินน้ำแล้วก็เลยนั่งนะครับวันนี้ จากบรรยากาศที่เฮาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานนะครับก็มาพัก นะครับน้ำก็ทันได้อาบดอกปีนี้ฝนตกสงสัยสิอาบได้ดอกละครับเดี๋ยวเบิ่งส่ง เพราะว่าฝนตกแล้ววังหันเนาะ ครับฝนตก วังหันก็ตกอีก ทางบ้านเฮาตกคือกันบ่เนาะทางบ้านนี่เนาะ สำหรับ แฟนคลับ FC นะครับมื้อนี้ก็มาให้กำลังใจนะครับก็ขอบคุณหลายๆนะครับ สำหรับผู้ที่เพิ่นข้อหวยนะครับ มื้อนี้ก็หลวงปู่เดือนชัยนะครับเพิ่นก็มานำเด้อมื้อนี้ครับ เพิ่นก็ให้อยู่แต่ว่าผมก็ เห็นบ่คักสายตาบ่ดีครับ ผู้เขาเจ้าได้เขาเจ้าก็พากันซื้อแซวซะอยู่ ทางนี้เขาเจ้ามี โอ้โชคเขาเจ้าหลาย มีฮอดอัน ของฮานอยมีของประเทศลาวเพิ่นว่ามีแบบธรรมดา แบบพิเศษแล้วก็ VIP เพิ่นว่าออกมือละหลายรอบเพิ่นว่า <laughs> โอ้แสดงว่าโชคเพิ่นหลายครับทางที่เพิ่น นิยมเล่นเนาะ ก็ บ่ว่ากันครับมันนานาจิตตังเนาะต่างคนต่างมักนะครับมักบ่คือกัน แต่ว่าทางพี่เพิ่นก็มัก โอ้ผมเห็นแล้วเพิ่น เห็นเพิ่น ประชาสัมพันธ์พอดี ตอนมาฮอดเพิ่นก็มาถามนะครับ ว่าช้างอายุเท่าไหร่ ก็เลยบอกไป ว่าขวัญเมืองเนี่ยอายุ17ครับ พอดี พอบอกไปคราวหนึงนั่นแหละเพิ่นก็เลยซื้อเพิ่นว่ามันเป็นของอันฮานอยเพิ่นว่าซั่นหวยฮานอยว่าซั่น ซื้อนั้นออกอีหลีครับโอ้คนก็เลยได้โชคอีก นะครับ ครับยังไงก็ฝากติดตามนำเด้อครับให้กำลังใจนะครับช่องพลายหนุ่มเสกนะครับ ฝาก กดแชร์กดไลค์นะครับ กด Subscribe นะครับ1แชร์1กำลังใจนะครับอย่างไรก็ฝาก ขอบคุณทุกเสียงทุกสายทุกหมายเลขนะครับที่ ได้ติดตามนะครับและก็ให้กำลังใจนะครับก็ขอ ให้ ขออัญเชิญนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ประดิษฐานอยู่นะแถวๆนี้นะครับจงดลบันดาลประทานพร ให้กับ FC นะครับจงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับเดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยจากภยันอันตรายทั้งหลายทั้งปวงคิดหวังสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการครับขอบคุณครับสวัสดีครับ